PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมากในวงการยาเลยค่ะ คือจากการส่งเอกสารขึ้นทะเบียนแบบ กองกระดาษหนาๆเนี่ยไปสู่มาตรฐานดิจิทัลสากลที่เรียกว่า eCTD ค่ะ
ครับ Electronic Common Technical Document ซึ่งเราจะอ้างอิงเนื้อหาจากตำรา eCTD จากกระดาษสู่ดิจิทัล บทที่ 4 กันเป็นหลักนะครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้คืออยากจะทำความเข้าใจวิธีการส่งเอกสารแบบอิเล็กทรอนิกส์ให้มากขึ้นนะคะ คือมันไม่ใช่แค่สแกนเอกสารแล้วส่งแบบนั้นไม่ใช่นะคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นการเปลี่ยนกระบวนการทำงานเลยจริง ๆ ลองนึกภาพจากแฟ้มหนาๆ เป็นปึกๆ นะครับ มาเป็นระบบดิจิทัลที่ มันฉลาดขึ้น จัดการได้ดีขึ้นเยอะ
ใช่ค่ะ จากที่ต้องเปิดหาทีละหน้า กลายเป็นคลิกๆเอาได้เลย โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่า eCTD เนี่ยมันต่างจาก CTD แบบกระดาษเดิมๆยังไงบ้างคะ
ครับ หลักๆเลยคือ eCTD มันไม่ใช่แค่เอาไฟล์ PDF มาวางในโฟลเดอร์นะครับ แต่มันเป็นโครงสร้างข้อมูลที่มีความชาญฉลาดอยู่ข้างใน ควบคุมด้วยไฟล์คอมพิวเตอร์อีกที
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
การนำทางก็ต่างกันชัดเจนครับ แบบเดิมต้องคลิกหาด้วยมือ แบบใหม่ใช้ไฮเปอร์ลิงก์คลิกข้ามไปมาระหว่างส่วนต่างๆ ได้เลย
สะดวกขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วเรื่องการแก้ไขหรืออัปเดตล่ะคะ แต่ก่อนต้องพิมพ์ใหม่ยกชุดเลยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ แต่ eCTD มีสิ่งที่เรียกว่า Life Cycle Management จัดการได้ง่ายกว่าเยอะ ไม่ต้องพิมพ์ใหม่หมด ส่งแค่ส่วนที่เปลี่ยนพอ การส่งก็เปลี่ยนเป็นช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ ประหยัดพื้นที่จัดเก็บด้วยครับ ใช้เซิร์ฟเวอร์แทนไม่ต้องมีห้องเก็บเอกสารใหญ่ๆ
ฟังดูมีแต่ข้อดีนะคะ แล้วประโยชน์จริงๆจังๆสำหรับผู้ประเมินกับผู้ผลิตยาเองล่ะคะ มีอะไรเด่นๆบ้าง
สำหรับผู้ประเมินนะครับ ชัดเจนคือความเร็ว เข้าถึงข้อมูลได้เร็วมาก คลิกเดียวข้ามโมดูลได้เลย ค้นหาข้อมูลก็ง่าย แล้วก็ยังประเมินเอกสารพร้อมๆ กันหลายคนได้ด้วย
อือหือ ดีเลยค่ะ
ส่วนฝั่งผู้ผลิตยาเนี่ย ก็จัดการเรื่องการเปลี่ยนแปลงเอกสารได้ง่ายขึ้นเยอะ อย่างที่บอกคือ Life Cycle Management ครับ แล้วก็ลดต้นทุนทั้งค่าพิมพ์ ค่าจัดส่ง ค่าเก็บเอกสาร แล้วก็ ทำให้กระบวนการมันเร็วขึ้น โปร่งใสขึ้นด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นหัวใจสำคัญของมันก็น่าจะอยู่ที่โครงสร้างที่ค่อนข้างตายตัวใช่ไหมคะ ที่บอกว่าต้องมีโฟลเดอร์หลักเป็นเลข4หลักอย่าง 0000 สำหรับส่งครั้งแรก แล้วก็ 0001 0002 ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ โครงสร้างนี้สำคัญมาก และข้างในโฟลเดอร์เลขลำดับ sequence พวกนี้ก็จะมีโฟลเดอร์ย่อยมาตรฐานคือ M1 ถึง M5 ตามโครงสร้าง CTD สากล แล้วก็มีโฟลเดอร์ util สำหรับไฟล์อื่น ๆ ที่จำเป็น
แล้วในแต่ละ sequence ที่ส่งไปเนี่ย ไฟล์ไหนคือพระเอกเลยคะ
ไฟล์ที่สำคัญที่สุดเลยคือ index.xml ครับ อันนี้เปรียบเสมือนสมองหรือสารบัญอัจฉริยะของการยื่นในแต่ละครั้งเลยครับ
อ๋อ ไฟล์ XML นี่เองที่บอกว่าเป็นตัวควบคุม
สร้างไฮเปอร์ลิงก์เชื่อมโยงระหว่างเอกสารต่างๆ
ค่ะ
คือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ไฟล์ PDF ก็เหมือนไฟล์เพลง MP3 เยอะแยะไปหมด ส่วน index.xml เนี่ย ก็เหมือนไฟล์ playlist ที่คอยจัดระเบียบบอกว่าเพลงไหนอยู่ตรงไหน เพลงไหนมาก่อนหลังทำให้เพลงที่กระจัดกระจายกลายเป็นอัลบั้มเพลงที่สมบูรณ์ ฟังง่าย หาเจอง่ายครับ
อ๋อ เห็นภาพชัดเลยค่ะ แบบนี้เองที่ทำให้คลิกไปมาได้ง่าย ๆ ทีนี้เอกสารทะเบียนยาเนี่ย มันไม่ใช่ส่งครั้งเดียวแล้วจบนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงอัปเดตตลอดอายุผลิตภัณฑ์เลย ซึ่ง eCTD ก็จัดการเรื่องนี้ได้ดีกว่ากระดาษใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักการสำคัญคือ ส่งเฉพาะส่วนที่เปลี่ยนแปลง ไม่ต้องส่งเอกสารที่ไม่เกี่ยว หรือที่ไม่เปลี่ยนซ้ำๆไปซ้ำมาเหมือนสมัยก่อน
แล้วมันรู้ได้ยังไงคะว่าอันไหนใหม่ อันไหนเก่า อันไหนยกเลิก
เออ เราใช้สิ่งที่เรียกว่า Life Cycle Operators ครับ ซึ่งจะถูกระบุไว้ในไฟล์ index.xml นั่นแหละครับ มันเป็นเหมือนคำสั่งบอกสถานะของเอกสารแต่ละชิ้น
ค่ะ มีคำสั่งอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
หลักๆ มี 3 ตัวครับ คือ new สำหรับเอกสารใหม่ที่ไม่เคยส่งมาก่อนเลย replace สำหรับเอกสารใหม่ที่ส่งมาเพื่อแทนที่เอกสารเก่าที่เคยส่งไปแล้ว แล้วก็ delete ครับสำหรับการแจ้งยกเลิกเอกสารเก่าที่เคยส่งไปแล้วไม่ใช้แล้ว
อ๋อค่ะ อย่างเช่นถ้าเราแก้ไขข้อมูลวิธีการผลิต
ครับ สมมุติง่ายๆนะครับ การยื่นครั้งแรก sequence 0000 เนี่ย เราส่งเอกสารกระบวนการผลิตชื่อ mfg process v1.pdf เราก็จะบอกใน index.xml ว่าไฟล์นี้สถานะเป็น new
ค่ะ
ทีนี้พอเรามีการปรับปรุงกระบวนการผลิตเป็นเวอร์ชันใหม่ ในการยื่นครั้งถัดไปสมมุติเป็น sequence 0001 เราก็ส่งแค่ไฟล์ใหม่ mfg process v2.pdf มา แล้วใน index.xml ของ sequence 0001 เราก็จะระบุว่าไฟล์ v2 เนี่ย สถานะคือ replace ไฟล์ v1 ที่เคยส่งใน sequence 0000
อ๋อ ระบบก็จะรู้เองว่าตอนนี้ V2 คือฉบับล่าสุด
ถูกต้องครับ ผู้ประเมินก็จะเห็น V2 เป็นฉบับปัจจุบัน ไม่ต้องเสียเวลาส่งเอกสารอื่นที่ไม่เกี่ยว หรือเอกสาร V1 ซ้ำมาอีก มันทำให้การจัดการง่ายขึ้นมาก ลดความซ้ำซ้อน ลดขนาดไฟล์ที่ต้องส่งด้วยครับ
ฟังดูมีประสิทธิภาพมาก ๆ เลยค่ะ แต่การจะสร้างชุดข้อมูล eCTD ที่มีทั้งโครงสร้าง มีทั้ง XML มีทั้ง Life Cycle แบบนี้ได้ คงจะทำด้วยมือเปล่าๆ ลากไฟล์วางๆ ไม่ได้แน่ ๆ ใช่ไหมคะ
ไม่ได้แน่นอนครับ ต้องใช้ซอฟต์แวร์เฉพาะทางเข้ามาช่วย อย่างน้อยๆก็ 3 ประเภทหลักๆ นะครับ
มีอะไรบ้างคะ
1. คือซอฟต์แวร์จัดการ PDF ครับ เอาไว้เตรียมไฟล์ PDF ให้พร้อมก่อน เช่น ทำ bookmark ทำ hyperlink ภายในเอกสารให้ได้ตามข้อกำหนด
อือฮึ
2 คือซอฟต์แวร์หลักเลยครับ เรียกว่า eCTD Publishing Software อันนี้ใช้ประกอบร่างไฟล์ต่างๆ ลงในโครงสร้าง eCTD จัดการเรื่อง Life Cycle สร้างไฟล์ index.xml ที่ถูกต้องให้เรา มีหลายเจ้าในตลาดครับ พวก Lawrence Extido Viva อะไรพวกนี้
ค่ะ
และ 3 ที่สำคัญไม่แพ้กัน คือซอฟต์แวร์สำหรับตรวจสอบความถูกต้องหรือ validation software ครับ เอาไว้ QC ชุดข้อมูล eCTD ของเราก่อนส่งจริงว่า มันตรงตามกฎเกณฑ์ทางเทคนิคทั้งหมดหรือเปล่า ป้องกันการถูกตีกลับครับ
เหมือนเป็นการตรวจการบ้านก่อนส่งอาจารย์เลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับสำคัญมาก
พอจะสรุปขั้นตอนคร่าวๆ ตั้งแต่ต้นจนจบได้ไหมคะ ว่ากว่าจะได้ eCTD 1 ชุดมาต้องทำอะไรบ้าง
ได้ครับ เริ่มจากเตรียมไฟล์ PDF แต่ละไฟล์ให้เรียบร้อยตามข้อกำหนดก่อนนะครับ จากนั้นก็นำเข้าไฟล์พวกนี้ไปใน Publishing Software และก็จัดวางลงในโครงสร้าง CTD ให้ถูกตำแหน่ง ถูกโมดูล
ค่ะ
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเอกสารก็ต้องกำหนด Life Cycle Operator ให้ถูกต้องด้วยว่าเป็น New Replace หรือ Delete จากนั้นพอประกอบร่างเสร็จก็ต้องเอาไป validate ด้วย Validation Software เพื่อตรวจหาข้อผิดพลาดทางเทคนิค
แล้วถ้าผ่านหมดแล้ว
ถ้าผ่านหมดไม่มี error ก็ถือว่าพร้อมส่งครับ ก็ส่งชุดข้อมูล eCTD ทั้งหมดนั้น ผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ที่หน่วยงานกำกับดูแลกำหนดไว้ครับ
ฟังดูเป็นกระบวนการที่ต้องใส่ใจรายละเอียด แต่ก็เป็นระบบระเบียบดีมากๆเลยนะคะ สรุปแล้ว eCTD เนี่ยคือมาตรฐานที่ทรงพลัง แล้วก็จำเป็นมากๆสำหรับอุตสาหกรรมยาในปัจจุบันเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเปลี่ยนวิธีที่เราจัดการข้อมูลจากกองกระดาษมาเป็นข้อมูลดิจิทัลที่มีโครงสร้าง ชัดเจน จัดการง่ายตลอด life cycle ของผลิตภัณฑ์ยาเลย
ค่ะ การเข้าใจหลักการสำคัญสำคัญนะคะ ทั้งเรื่องโครงสร้างบทบาทของ XML และการจัดการ Life Cycle เนี่ย มันไม่เพียงแค่ช่วยให้ฝ่ายทะเบียนยาทำงานง่ายขึ้น แต่ยังช่วยให้การสื่อสารข้อมูลทางเทคนิคระหว่างทีมต่างๆ เช่น ทีมผลิต ทีมวิจัยกับฝ่ายทะเบียนเนี่ย มันถูกต้องแม่นยำมากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งสำคัญมากจริง ๆ
วันนี้ได้ความรู้ความเข้าใจเรื่อง eCTD เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ ยินดีครับ ก่อนจะจากกันผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อข้อมูลทะเบียนยาตอนนี้มันถูกจัดเก็บอย่างเป็นระบบ เป็นโครงสร้างดิจิทัลในรูปแบบ eCTD แบบนี้แล้วเนี่ย มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ ที่ในอนาคตอันใกล้ เทคโนโลยีอย่าง AI หรือ Machine Learning จะเข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลในเอกสารเหล่านี้ได้มากขึ้น
โอ้ น่าสนใจมากค่ะ
ครับ อาจจะช่วยหา pattern หรือแม้กระทั่งช่วยคาดการณ์คำถามที่ผู้ประเมินอาจจะถาม หรือประเด็นที่อาจจะต้องชี้แจงเพิ่มเติมได้เร็วขึ้น อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่น่าติดตามกันต่อไปครับ ในโลกของข้อมูลดิจิทัล
เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมยินดีครับ